ความเป็นมาอย่างไรมันมีข้อยกเว้นอย่างไรน่าสนใจมากวันนี้ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลก็เลยจะมาคุยประเด็นนี้ต่อในประเด็น คลี่ปม Save ป่าทับลานกัน เอาละครับไปคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์เลยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เราต้องทำความเข้าใจกับสังคมเพิ่มขึ้นอีกประเด็นหนึ่งแล้วอาจารย์ Save ป่าทับลานนะครับอาจารย์
เราคุยกันเป็น พฤหัสที่3แล้วนะครับตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายน
ครับเป็นซีรีส์มาเลยฮะ ครับ
ก่อนที่จะ วันที่28มิถุนายนก่อนที่ เราเริ่มต้นตอนนั้นเขายังไม่เปิดนะฮะเราเข้าใจว่าเราคุยกันวันพฤหัสที่27มิถุนายน
ครับ ครับฮะ
เราก็มาบอกกล่าวกับท่านผู้ฟังว่ารุ่งเช้า วันศุกร์ที่28มิถุนายนจะเป็นวันเริ่มต้นวันแรก
ครับ ฮะ
ของการเข้าไป
ครับ
แสดงความเห็นเกี่ยวกับ
ฮะ
ที่จะมีการกันที่พื้นที่ป่าทับลาน
ฮะ
265,000 ไร่ออกจาก
ครับ
พื้นที่ป่าอนุรักษ์นะฮะ
ฮะ
แล้วเราก็คุยกันมาต่อเนื่องและนี่ก็เป็น พฤหัสที่3แล้วนะฮะ
ครับ
ครับอย่างไรก็ตามฮะตอนเริ่มต้นที่ คุณสุปันได้กล่าวถึงเนี่ย ก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความไม่รู้ ในเชิงกฎหมาย แล้วก็ไม่รู้ว่า
ครับ
สภาพการของปัญหา หรือว่าแนวทางในการดำเนินการจัดการอะไรต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเช่นที่ได้กล่าวถึงว่ากรณีนักมนุษย์
ครับ
สิทธิชนใช่ไหมฮะ
ฮะครับนัก
สิทธิมนุษยชน
มนุษยสิทธิ ครับ
<laughs> นักวิชาการอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วผมว่ามันต้องรวมถึง NGO ด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่ากรณีเรามีกฎหมายป่าไม้เนี่ยที่เรียกว่าพระราชบัญญัติป่าไม้ ฉบับแรกของประเทศไทยก็เป็นพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช 2484 นะครับ
ครับ
ตอนก่อนหน้านั้นไม่เคยมีนะครับพระราชบัญญัติ
ฮะครับอาจารย์
กับป่าไม้นะฮะ ก็ถัดมาในช่วงปีประมาณแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการแก้ไข เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็จนกระทั่ง
ฮะครับ
2507 ก็มีพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ
ฮะครับ
เรื่อยมานะครับจนปัจจุบันนี้ เราก็มีพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติด้วยนะฮะ
ครับ
นั่นคือพัฒนาการของเรื่องของกฎหมาย ความเป็นนิติรัฐก็ต้องมีกฎหมายและ
อืม ครับ
เช่นเดียวกันครับนิติรัฐก็ต้องมีนิติธรรมด้วย
อืม
ฉะนั้นเองเนี่ยการที่คนไม่เข้าใจเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะ อุทยาน มาประกาศ พื้นที่อุทยาน ทับซ้อนกับพื้นที่คนที่อยู่อาศัยมาก่อน
ครับ
ก็เท่ากับไปรังแกชาวบ้าน เท่ากับไม่ได้ไป ให้สิทธิ์ให้โอกาสที่เขาจะได้ทำประโยชน์นะฮะจริงๆมันไม่ใช่
ฮะครับ
อย่าลืมนะครับ กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่สังกัดอยู่กับกระทรวง พัฒนา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นกระทรวงที่เกิดขึ้นใหม่นะครับในช่วงประมาณปี
ครับ
2544
อืม
ดังนั้นจะไม่มีพระราชบัญญัติอุทยานเลยก็จะมีเดิมทีก็จะมีแค่พระราชบัญญัติป่าไม้แล้วก็ป่าสงวนแห่งชาตินะฮะ
ครับ ครับฮะ
เมื่อมันมีความชัดเจนขึ้นมาในพื้นเขตพื้นที่ป่าเนี่ย ก็คือกรมป่าไม้ก็จะรับผิดชอบป่าสงวนแห่งชาติ ในขณะเดียวกัน กระทรวงทรัพยากรซึ่งกรมป่าไม้ก็สังกัดอยู่แล้วณขณะนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ตอนนั้นเป็นระดับกรม
ก็จะรับผิดชอบ ในป่าอนุรักษ์นะครับ
ฮะครับ
ต้องเข้าใจว่าป่าอนุรักษ์กับป่าสงวนแห่งชาติแตกต่างกัน แต่ไม่ใช่เป็นเพียงป่าอนุรักษ์นะครับก็ยังมี
ฮะครับ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าด้วย ยังมีเขตห้ามล่าสัตว์ป่าด้วยนะฮะของกรมอุทยาน
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยประชาชนชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่กับป่ามาก่อนแล้วก็ทำกินคือไม่มีกรรมสิทธิ์นะฮะได้สิทธิ์ทำประโยชน์เท่านั้นเองทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ
ฮะครับ ฮะ ครับ
นะฮะ ฉะนั้นก็ยังมีสิทธิ์ทำกินในพื้นที่ที่ตนเองเคย เรียกว่าใช้สิทธิ์อยู่แล้วกันนะฮะ
ฮะครับผม
แต่ไม่มีกรรมสิทธิ์ แล้วการใช้สิทธิ์เนี่ย
อืม
ต้องเป็นไปตามเงื่อนไข ของกฎหมายด้วย
ครับ
จะไปขยายพื้นที่ทำกินออกไปอีกก็ไม่ได้
ฮะใช่ฮะ
จะไปล่าสัตว์ จะไปเผานู่นเผานี่ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายหมดเลย
ฮะใช่ฮะ ครับผม
ถ้าไม่มีกฎหมายต่างๆนี่มาควบคุมเนี่ย แล้วแต่ละคนก็ คิดตามอำเภอใจ
ฮะ
ด้วยความต้องการอยากทำอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับไม่มีกฎหมายแล้วป่าก็จะไม่เหลือ คุณสุปานลองนึกถึงสิครับว่าแม้ขณะที่สังคมเมืองแล้วกันนะครับในต่างจังหวัด
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพเนี่ยเห็นไหมครับ การที่ประชาชนเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ชาวบ้านนะครับ
ฮะครับ
ไม่มีที่ทำกินนะครับ แล้วก็มีข้าราชการก็มีพ่อค้าก็มีประชาชนทั่วไปก็มีสลัมก็มี
ฮะ
ลุกล้ำ พื้นที่สาธารณะกันมายาวนานนะฮะ
อ่าครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางน้ำ กรุงเทพเราเนี่ยแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ได้เนี่ยสาเหตุหลักประการหนึ่งก็คือว่า ก็ประชาชนเราเนี่ย เราปลูก สิ่งปลูกสร้างล่วงล้ำเข้าไปสู่ในพื้นที่สาธารณะ
สิ่งปลูกสร้าง อ่าครับ
ก็แถมมี ขยะมี สิ่งปฏิกูลมีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็กีดขวางทางน้ำแล้วก็รวมถึงตัวอาคารบ้านเรือนด้วยที่ยื่นออกไปอะไรต่างๆเนี่ย
อืมครับ
แล้วกทมเขาจะไปขยายให้มันมีการขุดลอกจะให้มีการท่อมีทำท่ออุโมงค์ขนาดใหญ่จะวางแผนอะไรมันไม่ได้เลยมันไม่มีทางที่จะทำ
อ่า
อันนี้คือทางน้ำนะฮะก็ทางบกก็เยอะแยะ
ครับ
ก็ลุกล้ำที่สาธารณะ ถมคลองเป็นที่อยู่อาศัย คิดจะปลูกบ้านก็ถมที่โดยไม่สนใจว่าเอ๊ะทางน้ำมันไหลผ่านหรือเปล่าอันนี้ขนาดสังคมเมืองแท้ๆทำตาแท้ๆเนี่ยหน่วยงานเยอะแยะไปหมดยังไม่มีปัญญาจัดการเลย
อ่า
ก็เพราะว่า เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า คนไทยเราโดยทั่วไปเนี่ยเราไม่สนใจ สิ่งแวดล้อม ไม่สนใจการปฏิบัติ
ครับ
อะไรที่ มันมีกฎเกณฑ์ เราชอบทำอะไรตามอำเภอใจอะนะฮะซึ่งเราก็ได้ยินแล้วมันก็เสียดแทงใจตลอดนะฮะทำอะไรตามใจคือไทยแท้
อ่าครับ ครับ
มันเป็นมาทุกยุคทุกสมัย ทีนี้กลับไปพื้นที่ป่าแล้วกันนะครับว่า ไอ้ที่นักวิชาการ ครูบาอาจารย์มาพูดนั่นเขาก็ไม่เข้าใจเขาพูดได้เจ็ด
อ่า
วัตถุประสงค์จุดประสงค์อะไร เราก็พอคาดคะเนกันได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง NGO เขาก็พยายามจะ คือถ้าเขาทำในถูกต้องและสอดคล้องกับกฎหมายไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่ว่าถ้าทำอะไรที่มันไปให้ท้ายหรือว่าไปยุยงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ เพราะ NGO ก็ไปได้รับเงินทองสนับสนุนจากต่างชาติอะไรเนี่ย อันนี้มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแล้วก็ไม่ใช่ NGO ทุกกลุ่มเป็นอย่างนั้น NGO ดีๆก็มี
ครับ
NGO ที่สร้างภาพ แล้วก็ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านก็เยอะ
อืม
แล้วนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขาก็จะทำเพื่อให้เป็น เป็นคนคนหนึ่งในสังคมที่สังคมรู้จัก แต่ถ้าทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์แล้วก็ด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีต่อส่วนรวมไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่เป็นไปเช่นนั้นมันก็เท่ากับยิ่งซ้ำเติมปัญหาให้กับสังคมนะฮะ
นะฮะ ครับ
ทีนี้ป่าทับลาน 265,000 ไร่เนี่ย ถ้าจะพูดถึงจริงๆแล้วพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่ก่อนที่อุทยานจะมีกฎหมายพระราชบัญญัติอุทยานประกาศเขตพื้นที่เนี่ย ที่มันไปครอบกับที่ชาวบ้านอยู่แล้วเนี่ยมันมีประมาณ 58,000 ไร่เท่านั้นเอง
ใช่ฮะ
นะฮะ แล้วกฎหมายเนี่ย
ที่เป็นเจตนารมณ์ ที่เป็นเจตนารมณ์
เขาไม่ใช่จะไปรังแกว่าคุณจะต้องออกคุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณต้องไปหาที่อยู่ใหม่ไม่ใช่
อ่า
กฎหมายเขาก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่อยู่มาก่อนที่กฎหมายใหม่จะมีมานะฮะ
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ย กฎหมายที่เป็นคุณให้กับประชาชนเนี่ย ที่ออกมาใหม่มันก็ย้อนหลังได้นะครับเป็นคุณให้กับประชาชนได้
ครับ
แต่ถ้า กฎหมายที่เป็นโทษเนี่ย ไม่ย้อนหลังนะฮะ
อ่า
ถูกไหมฮะ เอาคุณสุปานลองนึกถึงว่าตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เทศบัญญัติเวลาเขาจะปลูกสร้างเนี่ยเนื่องจากต้องการพื้นที่ถนนกว้างขวางขึ้นคนที่มีที่ติดริมถนนเนี่ย จะปลูกสร้างเนี่ย มันจะปลูกสร้างติดกับริมทางสาธารณะอะไรได้
อ่า ครับ
แต่ภายหลังนี้มันต้องร่นเข้าไป4 เมตรอ่ะ
อืม
ไอ้ของเก่ามันสร้างมาเดิมยังไงมันก็ต้องปล่อยเลยตามเลยถูกไหมครับ
ครับ
จะไปบอกเขาทุบทิ้งแล้วคุณจะต้องมาทำตามกฎหมายใหม่มันเป็นไปไม่ได้
อ่า
ยกเว้นคนที่มาก่อสร้างใหม่นั่นแหละครับก็ต้อง
อืม ครับ
ปฏิบัติตามเทศบัญญัติใหม่
ครับ
เช่นเดียวกัน
ประเด็นที่อาจารย์ว่าไว้น่าสนใจมากประเด็นซึ่งการออกมาวิพากษ์วิจารณ์หรือการแสดงความคิดเห็น ในเรื่องของ การนำเสนอแง่มุมต่างเรื่องของการเซฟป่าทับลานว่าไม่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนไม่คำนึงถึงสิทธิที่ทำกินเนี่ย ถ้าใครที่สนใจเรื่องนี้อาจารย์ผมขออนุญาตนะครับ คือเรื่องนี้มันเคยเป็นปมปัญหามาก่อนจริง แล้วเป็นปมปัญหาระหว่างหน่วยงานของรัฐนั่นก็คือหน่วยความมั่นคงกับในส่วนของหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่ป่า โดยมีหน่วยงานสองหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง คราวนี้เนี่ยมันก็มีนะครับมันก็มีมติครม.อย่างที่อาจารย์ว่าเลยนะครับในการที่จะออก นะครับว่าด้วยเรื่องของการออกสำรวจ นะครับเรื่องของที่ ในส่วนของที่ที่เป็นปัญหาข้อพิพาทเนี่ย นะฮะมันก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าไร่ประมาณนั้นนะอาจารย์ 58,000 ไร่ แล้วก็มีการสำรวจกันออกมาชัดเจน แล้วก็มีการยอมรับร่วมกันแล้วล่ะว่าจะกันออกมาเป็นให้กับชาวบ้านที่ได้สิทธิ์ตามที่ว่ามาก่อนหน้านี้แต่ว่าเผอิญมันมีการปรับโครงสร้างการบริหารการจัดการหน่วยงานราชการ เรื่องนี้เนี่ยก็ถูก เว้นวรรคไป แล้วก็มามีคำถามกันอีกทีหนึ่งอาจารย์ในปีพ.ศ. 2562 เนี่ยโดยผู้ตรวจการแผ่นดิน มาเป็นเจ้าภาพอาจารย์หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีข้อสรุปร่วมกันและก็แสดงต่อคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นเห็นว่าควรที่จะมีบท เห็นว่าจะมีการทบทวนเส้นแนวยางชาติทับลานโดยใช้แนวเขตปีพ.ศ. 2543 ซึ่งตอนนั้นไม่มีข้อยุติร่วมกันแล้วระหว่างชาวบ้านแล้วก็ กรมอุทยานแห่งชาติ แต่ที่มันมาประเด็นที่หลายคนก็คลางแคลงนะอาจารย์ว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันขยายมาเป็น 265,000 ไร่เนี่ย มันขยายมาได้อย่างไรนี่แหละอาจารย์
คืออย่างนี้ฮะ ไอ้คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติอันนี้ก็เมื่อก่อนไม่เคยมีนะฮะ
ครับ
ก็มามีภายหลัง
อืม
ฉะนั้นเองคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติ ก็จะดูแลในเรื่องนโยบายของรัฐ เกี่ยวกับที่ดินทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ดินที่มีโฉนดที่กรมที่ดินของกระทรวงมหาดไทย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ดินในการครอบครองของรัฐที่เป็น
ครับ
ที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์อะไรต่างๆแล้วก็รวมไปถึงที่ที่ เป็น พื้นที่ที่เป็นสปก.ที่อยู่ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะ
ครับ อ่า
แล้วก็ยังไปเกี่ยวข้องกับที่ดินที่เป็นป่าสงวนแห่งชาติแล้วก็
อ่า
ป่าอนุรักษ์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะฮะ อันนี้ส่วนต่างๆเราก็ต้องมองเป็นองคพายพ
ครับ
รวมขึ้นมาเลยนะองคาพยพเนี่ยนะ
อืม ครับ
ต้องเห็นภาพทั้งหมดเลยฉะนั้นเราจะได้ยินใช่ไหมครับโฉนดทองคำโฉนดดินไปโผล่ที่ภูเก็ตไปโผล่ที่เกาะสมุยกระบี่มันงอกมาได้ยังไง
ครับ ครับ
ทั้งที่ มันเป็นพื้นที่ที่ ไม่สามารถที่จะเป็นโฉนดไม่สามารถที่จะเป็นที่ดินครอบครองถ้าเห็นไหมครับตอนเกิดเหตุเนี่ยที่ชายทะเลที่เกิดกับหมอคนหนึ่งอ่ะแล้วก็โดนไอ้คนต่างชาติเช่าวิลล่าอยู่หรือมาเช่าซื้ออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ครับ อืม ครับ ครับ
จนกระทั่งนำไปสู่ว่าอ้าวมันเยอะแยะเลยนะพื้นที่ภูเก็ต แล้วมันไม่ใช่แค่ภูเก็ตอะที่อื่นอีกอะหาดอื่นอีกอะใช่ไหมฮะ
ฮะ
ภูเก็ตก็มีหาดในหาดหาดป่าตองหาดราไวย์
อืม ครับ
หาดอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ฮะ
มันก็ต้องดูให้หมดแล้วก็จังหวัดอื่นอีกอะใช่ไหมฮะเกาะด้วยทั้งหลาย เพราะนั้นเองเนี่ยมันก็เลยเป็นช่องทางที่เรียกว่าพูด
ครับ
อันนี้ให้รู้ว่ามันมีปัญหาแล้วกันกลับมาดูพื้นที่ที่ทับลานนะฮะ
ฮะครับ
58,000 ไร่นั้นไม่มีปัญหา
ใช่ฮะอาจารย์มี
เขาอยู่มาก่อน รัฐจะไปขับไล่สายส่งเขาได้ยังไงมาออกกฎหมายภายหลัง
ครับ ฮะ
มันก็ต้องให้สิทธิ์เขาทำกินแต่เป็นเพียงแต่ว่าเขาจะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างไอ้พิเศษพิสดารไปทำลายขัดต่อไอ้ระบบนิเวศอะไรต่างๆแล้วส่งผลกระทบ
ครับ อืม
ต่อลักษณะธรรมชาติอะไรไม่ได้ทำกินจะทำการเกษตรก็ทำไปจะปลูกบ้านก็ปลูกไปไม่ใช่ไปปลูกอาคารสูงๆปลูกโรงแรมปลูกคอนโดปลูกโรงงานอะไรขนาดใหญ่อาคารอะไร
ฮะ ครับ ฮะ
มันไม่ได้นะฮะ
ครับ เนี่ย
นั่นทำกินแต่ว่าถ้ามันขนาดเหมาะสมเขาก็คงอนุโลมนะฮะคนทำการเกษตรอาจจะมีโรงเก็บของมีโน่นมีนี่มันก็ธรรมดาจะครอบครองสักกี่ไร่อะแต่ละคนนะ
ครับ อืม ครับ
สปก.เองก็ยังแค่25ไร่เลย
ฮะฮะ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ ต่อมานี่ก็มาพูดถึงกลุ่มพัฒนาชาติไทย ที่ในช่วงยุคนโยบาย 66/23 ในสมัยพล
ฮะครับ
เอกเปรมติณสูลานนท์ก็ได้ก็รัฐเองก็ได้ขอพื้นที่ของรัฐนั่นแหละก็คือกรมป่าไม้
ฮะ ครับ
มาให้พื้นที่ให้คนเหล่านั้นที่กลับมาร่วมกันพัฒนาชาติไทยได้มีพื้นที่ทำกิน ก็แบ่งให้เป็นคนละส่วนคนละล็อกคนละอะไรต่างๆสามารถทำเกษตรอยู่ได้ก็ไม่มีปัญหา
ฮะครับฮะ
แต่ว่าภายหลังเนี่ย จากที่เนื่องจากว่าคุณสุบรรณเคยได้ยินคำนี้มีมานานแล้วนะฮะ วังน้ำเขียวสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยแดนสยาม
ฮะครับอาจารย์ ครับผมเคย
เคยได้ยินใช่ไหมฮะ
ทำงาน ผมเคยทำงานพัฒนาอยู่ในพื้นที่นั้นอยู่ฮะ
มันวิวทิวทัศน์สวยงามอากาศเย็นสบายตลอดปี
ฮะครับ
แล้วคนที่ไปคือใครล่ะครับ ก็คนที่อยากจะไปทำธุรกิจเรื่องการท่องเที่ยวรีสอร์ทโรงแรมที่พัก
ฮะ อืม
แล้วก็เป็นคนชนชั้นกลางหรือว่าคนรวยก็อยากจะมีบ้านของตนเองมีพื้นที่ตัวเอง
ครับ อืม
ไปปลูกเป็นแมนชั่นวิลล่าเป็นคฤหาสน์ ไปเป็นที่อยู่อาศัยอะไรก็แล้วแต่
ฮะ ครับ
แต่ก็ได้มาโดยไม่ถูกต้องเพราะว่ามันเปลี่ยนมือไม่ได้
อืม ครับ
เพราะเอกสารสิทธิ์ในอดีตมันก็มาจากพบท.ภาษีบำรุงท้องที่เท่านั้นเอง
ฮะครับ อ่า
นะฮะ
อ่า
แล้วตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นสค1 สิทธิครอบครอง
น่าจะมา ครับ ฮะ ครับ
แต่มันจะไปถึงนส3ก็ไม่ได้ไปถึงนส 3กก็ไม่ได้ไปถึงโฉนดยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่
ฮะ ครับ ฮะ
พื้นที่ต่างๆที่คนไปอยู่อาศัยนี่มันเป็นพื้นที่ของรัฐทั้งหมดนะครับ
ฮะ
ทำประโยชน์แค่นั้นเองไม่ใช่ไปมีสิทธิครอบครอง
ครับฮะ อืม
ไม่มีสิทธินะฮะ แล้วก็เกษตรกรก็อยู่จน
ครับ
ตัวเองไม่อยู่แล้วลูกหลานก็มาทำการเกษตรสืบทอดต่อไปแต่ถ้าไม่ทำการเกษตรก็หมดคุณสมบัตินะฮะ
อืม ครับ ฮะครับ
จะไปทำอุตสาหกรรมจะไปทำโรงงานจะไปทำอะไรอื่นๆแล้วมันทำให้สภาพมันยิ่งเสื่อมโทรมลงไปอีกอะ
ก็ ฮะ ครับ ครับ มีผู้ใหญ่
นะฮะ
ในอุทยานแห่งชาติ ได้ผมมีโอกาสได้คุยสอบถามข้อมูลท่านแกบอกว่าคุณสุปัน ตัวแปรมันน่าจะมาจาก โฉนดสปกนั่นแหละ เพราะว่าพอมันมีการนิยามมันมีการขยายนิยามของคำว่าเกษตรกรออกมาก่อนหน้านั้นโดยมติครม.แล้วก็ตามมาด้วย ว่าด้วยโฉนดสปกอันนี้แหละเขาบอกว่ามันทำตัวแปรที่ทำให้เกิดพื้นที่ ที่จะต้องการเอาไว้เป็นเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ย 265,000 ไร่อาจารย์ ที่จะกันออกมานะอาจารย์ในการที่
คือช่วงต้นที่คุณสุปันกล่าวถึงอ่ะ มันก็เป็นช่วงที่
ครับ
มันเป็นในลักษณะที่ว่าสปก.นี่มีมานานแล้วนะครับตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่ครับ
2519 เป็นนโยบายของรัฐบาล
ครับ
เริ่มจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานที่ดิน
ครับ
50,000 กว่าไร่ให้กับผู้ยากไร้นะครับเกษตรกร
ครับ
ให้เป็นพื้นที่ทำกินต่างๆ แล้วก็ในยุค
ครับ
2519 สมัยรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะฮะ
ครับฮะ
ก็ได้ดำเนินโครงการนี้มาเพราะว่านี่มันเกิดขึ้นในหลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลาไงฮะ เราก็ต้องการลดความเหลื่อมล้ำให้กับสังคม
ครับฮะ
เพราะเกษตรกรก็เป็นผู้ที่เรียกว่าอ่อนแอที่สุดเปราะบางที่สุดถูกเอารัดเอาเปรียบที่สุด
ครับ ครับ
ก็จึงต้องมีการให้ที่ดินทำกิน
อันนั้นเนี่ยจะมี ครับฮะมีใบรับรองสิทธิ์
ให้มีที่ดินทำกินให้อยู่รอดอยู่ได้เลี้ยงครอบครัวได้ขยายครอบครัวได้นะฮะ
ทำกิน ครับ
แต่ทีนี้ว่าพอต่อมาก็มีสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรสปก.เนี่ยนะฮะก็เป็นหน่วยงานหนึ่ง
ครับ ครับ
ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย ก็มาทำหน้าที่ก็มาดูแล ก็ที่ดินมาจากไหนล่ะครับตอนนี้ทั้งหมดมันประมาณ22ล้านล้านไร่โดยประมาณนะฮะก็มาจาก
ครับ
กรมป่าไม้ในอดีตแล้วก็กรมอุทยานนี่มันเกิดขึ้นทีหลัง
ใช่ครับ
ฉะนั้นตอนนั้นกรมป่าไม้เองเนี่ยเขาก็ให้ที่มา ก็ดูว่าตรงไหนที่มันเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วก็เนื่องจากเมื่อก่อนทำแผนที่กันมาตราส่วน1:250,000 มันก็ค่อนข้างหยาบมันไม่ได้ละเอียด
อ่าครับ อืม
แต่มันก็พอรู้อยู่ว่าไอ้เส้นรอบรูปเป็นอย่างไร ข้างหน้าเป็นภูเขาตรงนี้เป็นน้ำติดกับตรงนั้นตรงนี้มันก็พอมองออกอยู่
ครับ
แต่ว่าไอ้มาตรา1:4,000เขาไม่สนใจของเก่าเลยอ่ะ เขาก็โฟกัสลงมา เขาไม่ได้มาทำการเรียกว่าทำแผนที่ที่ไปอิงกับมาตรา1:250,000ไม่มีการนำแผนที่มา
ครับ อ่า
overlap มาทับมาซ้อนกันเพื่อที่จะดูว่าแนวมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
เขาไม่ได้ทำอย่างนั้น เรารู้สึกจะเป็นไปในลักษณะที่เอื้อต่อ การถูกครอบครองที่ไม่ถูกต้องด้วยนะฮะ
อืมครับ เนี่ยแหละฮะนี่
นี่แหละครับจึงเป็นที่มา
ครับ
ทีนี้ว่า ถ้าไม่เปิดเนี่ยถ้าไม่เปิดสำรวจความคิดเห็นเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะฮะ
<laughs> ใช่อาจารย์
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราไม่เป็นประชาธิปไตย
แล้วก็ ครับผม
มันมีเงื่อนไขไงฮะมันก็ต้องสำรวจความเห็นอันนี้ยังไม่ถึงเชิงประชาพิจารณ์เลยอ่ะ
ครับ ฮะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ท่านที่ว่าเนี่ยก็ขอบคุณเสียงสะท้อนสื่อเรานะอาจารย์ที่ช่วยนิยามคำว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเสียชัดเจนมากเลยว่าไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
ไม่ใช่
ที่จะกระทบแล้วเรานิยามว่านี่คือ คนมีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยก็คือคนไทย
ประชาชนคนไทยเจ้าของประเทศทั้งหมดเลย
ฮะครับ
นะฮะ อันนั้นเองเนี่ยก็อยากจะให้คือและอีกอย่างหนึ่งผลสำคัญนะอ่ะ เฉพาะหน้า หนึ่งจะกระทบกับความ
ครับ
เป็นมรดกโลก ของเขาใหญ่
ครับ ฮะ
ถูกไหมครับ พื้นที่หายไป
ฮะ ครับ
แล้วมันแปรสภาพถูกเฉือนออกไปอ่ะพูดกันชัดๆอย่างนั้น ถ้ามันถูกแปรสภาพ
ครับ
แล้วถ้าไม่อนุรักษ์ไว้นะ มันก็จะ ไม่สามารถอนุรักษ์เป็นการชนต่อไปเนี่ยมันก็จะล่วงล้ำเข้าไปเรื่อยๆคุณสุปันเคยเห็นดูกีฬารักบี้อยู่ใช่ไหมครับ
ฮะครับ
เวลาเขาต่อสู้กันเนี่ยมันจะมีเส้นแบ่ง
ฮะครับอาจารย์
<laughs> สนาม30 หลามั่ง50 หลามั่งอะไรก็แล้วแต่
ฮะ
ก็มีวิธีการเตะกินแดนนะฮะ ถ้ามันลูกมันข้ามเส้นไปแล้วเนี่ยมันต้องไปตั้งจุดเริ่มต้นเล่นกันตรงนั้นใหม่
ฮะ
แต่ถ้าอีกฝ่ายรุกมันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ ฮะ
ถ้าตรงนี้เรารักษาไม่ได้นะมันก็จะลึกเข้าไปเรื่อยๆและที่สำคัญหนักกว่านั้นคืออะไรครับ
ครับ ฮะ
เรามีอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามรักษา ห้ามล่าสัตว์ป่าเนี่ย
ฮะครับ
รวมแล้วมันก็เกือบ200นะฮะ200 จุด200 แห่งทั่วประเทศอ่ะ
ฮะ ครับผมฮะ
แล้วเกิดไอ้กรณีนี้มันผ่านไปสะดวกโยธิน
อืม
ไอ้จุดอื่นๆมันก็ต้องเอานี่เป็นโมเดลแล้ว
ฮะครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
จากเท่าที่ผมเคยคุยกับคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร ผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
ถ้าเสียตรงนี้ไป 2.65 แสนไร่
ฮะ
มันจะขยายไปจนถึง มันเป็นโดมิโนนะฮะมันจะ
ฮะ
ไปถึง 4,200,000 ไร่
ครับฮะ
แล้วอย่าลืมนะครับว่าปัจจุบันพื้นที่ป่าไม้เราเนี่ย
คุณชัยวัฒน์บอก
มีเพียง30%
คร
คือจริงๆมันต้องมีถึง40%มันถึงจะมีความอุดมสมบูรณ์เพียงพอ ไม่แล้งไม่กันดาร
ครับ
แล้วก็มันก็มีความอุดมสมบูรณ์ ตอนนี้เราหายไป
อืม ครับ
1 ใน
ฮะ
4เราต้องเพิ่มมาอีก1 ใน 4 แล้วที่สำคัญก็คือว่า
ครับ อ่ะ
ป่าอนุรักษ์เนี่ยมันก็ไม่ถึง20%แล้วก็เป็นป่าสงวนแห่งชาติก็อีก10%นิดๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้ป่าอนุรักษ์นี่สำคัญที่สุดเลย
อืม ฮะ
ป่าต้นน้ำลำธารเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าเป็นแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพต่างๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าป่าอนุรักษ์หายไปนะ BCG ไม่ต้องพูดถึง
ฮะครับ
การจะทำอะไรไม่ต้องพูดถึงเลยมันไม่เหลือหรออีกแล้วสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็ไม่เหลือหรอ
ครับผม อืมฮะครับ
มันก็จะหดหายไปเรื่อยๆครับคุณสุปันนะ
ครับฮะก็ตอกย้ำสิ่งที่อาจารย์พูดไว้นะครับเมื่อสักครู่นี้คุณจะ
คุณสุปันเรามีเวลาอีก2วันนะฮะวันนี้11กับพรุ่งนี้ 12อยากให้ท่านผู้ฟังเข้าไปที่เว็บไซต์กรมอุทยานแห่งชาติเลย
ฮะครับ
เราไปใช้สิทธิ์ของความเป็นพลเมือง
ครับ
ไปมีส่วนร่วม
อืม
ในความเป็นนิติรัฐและเป็นนิติธรรมของประเทศชาติไม่มีอำนาจใดที่จะทัดทานอำนาจของประชาชนไปได้
ครับ
เสียงสะท้อนของประชาชนเสียงสะท้อนสื่อรายการนี้มีความสำคัญนะฮะครับ
ครับผมครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับเอาละครับวันนี้เวลา ของรายการช่วงนี้นะครับคงจะต้องพักกันสักครู่ครับอาจารย์ช่วงหน้าคุยกับคุณศักดิ์ชัยพื้นที่พักว่าด้วยเรื่องของ แนวทางในการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งใน3จังหวัดชายแดนใต้ด้วยเศรษฐกิจปากท้อง วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
สปอร์ตแมนชิพมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬา กว่า 20 ปีที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน อยู่เคียงข้างวงการกีฬา พร้อมมุ่งมั่นขับเคลื่อนพัฒนานักกีฬาหลากหลายประเภท ให้ประสบความสำเร็จในระดับโลก ไทยเบฟยังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับวงการกีฬา โดยกระจายโอกาสสู่เยาวชนทั่วประเทศ ผ่านการฝึกฝนทักษะด้านกีฬากว่า 200,000 คน และร่วมผลักดันเยาวชน สู่การเป็นนักกีฬาอาชีพมากกว่า 1,500 คนในแต่ละปี นอกจากการพัฒนาด้านกีฬาแล้ว สปอร์ตแมนชิพมากกว่ากีฬา คือน้ำใจนักกีฬา คือรากฐานของการสร้างคนที่มีวินัย มีน้ำใจ มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดี สู่การเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพให้กับสังคมไทย เพราะการสร้างคน คือรากฐานสำคัญ สู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศไทย